ช่อง สาม ร่วมกับเซิร์ชและนมถั่วเหลืองปรุงสำเร็จชนิดผง ดี อิน วัน เสนอรายการ Star Sport
สวัสดีค่ะ มากกี้ราศีค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกไอคิโดเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ อาจารย์ตุ่นจะมาเน้นย้ำเรื่องมารยาท สปิริต และหัวใจของไอคิโดค่ะ
สำหรับวันสุดท้ายในการฝึกนี้เราอยากจะกลับมาเน้นย้ำเรื่องการเคารพปรมาจารย์ผู้ก่อตั้งวิชาครูผู้ฝึกสอนเคารพผู้ฝึกซ้อม นะคะแล้วก็มีน้ำใจเป็นนักกีฬามีสปิริต
เพียงแค่เราหาเวลาหมั่นฝึกฝนนะคะ และเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง กี้ไม่ละเลยเรื่องทานอาหารและเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ค่ะ กี้เลือกดื่มนมถั่วเหลืองชงร้อนที่มีโปรตีน ย่อยง่ายและเป็นแหล่งพลังงานที่ดีต่อร่างกายด้วยค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากลองฝึกไอคิโดสามารถเข้ามาร่วมเวิร์กช็อปกับกี้และอาจารย์ตุ่นได้ตามรายละเอียดที่เห็นอยู่ทางด้านล่างเลยนะคะ ครั้งต่อไปทางรายการจะนำเสนอกีฬาอะไรกับสตาร์ท่านใดต้องติดตามนะคะ ทางช่อง สาม ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับครั้งนี้กี้และอาจารย์ตุ่นต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันตอนเวิร์กช็อปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
นมถั่วเหลืองปรุงสำเร็จชนิดผง ดี อิน วัน